Man in Love
มึงหน้าปก
โอ้มันฟุ้งฟิ้งเวอร์
เนอะหน้าปกฟุ้งมากคิดถึง Infinite เนาะเพลงนี้แบบเพลงตำนานเกินไปเปล่าเพลงแบบตั้งแต่ Infinite แบบ
อืม เนาะ
โอ้ยเดย์แบบเพิ่งจะได้ไม่เท่าไหร่เองอะ สวัสดีค่ะพบกับพวกเรา
ยัง
อาร์
อี
อุ้ยอุ้ยแท่งเรืองแสง
ว้ายโอ้ยดนตรีที่เราคิดถึง
อุ้ย
ว้าย
อุ้ย นี่คือ Infinite เลย
เออ ว้าย
มันยิ้มอะไรขนาดนั้นอ่ะ
มึง ดีมากดีมาก
ไอ้เขินอ่ะ
อุ้ยน้อง
ว้ายน่ารักจังเลย
อุ้ย อุ้ย มองกล้องนะจ๊ะ
อุ้ย
ดิ อุ้ย มึงวันนี้เขาหล่อมาก มึงเขาหล่อมากเลยวันเนี้ย
นี่มันตัวแทนป่านำหรือเปล่าหรือว่ายังไง
อุ้ยแล้วเขาร้องแบบดูแบบ happy มากอะ
น้องเขายิ้มตลอดเลยอ่ะ
อืม เอาแรปด้วยนะ อุ้ย
มีวิง
อุ้ยมันยิ้มแรกขนาดนั้นวะ
มึงที่จริงเขาเป็นแรปเปอร์ไม่ใช่เหรอ
โอ้โห
โอ้ โอ้ยหล่อมาก
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยมึง เสียงใสมาก
อุ้ย
นี่ไง เจอป่านำละ
ชอบอ่ะ
ป่านำกับลุง เอลนะเอล
เออเนาะ
เออน่าเหมือนอยู่นะ
น้อง น้อง Woojin อะ ว้าว
วิ
อืม น่ารักมากเลยอ่ะ
ไม่เห็นแท่งไฟอ่ะ ว้าย
<laughs> ว้าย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 
โอ้
อุ๊ย
เฮ้ย
เขาทำท่านี้อีกแล้วอ่ะ
เออ ก็ท่าประจำเขาเหรอเออ
ท่าประจำแล้ว
อืม
โอ้ยโอ้ยจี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 
โอ้ยมีความสุข <laughs> แล้วชื่อเพลงอ่ะมึง
Man in Love
เวลาที่ผู้ชายมีความรัก
เขา in love กับใครนะ
นะก็เขา happy กันเชียวแบบ in love
เออถึงว่
เออแล้วแบบ
มาก
า
ยิ้มไม่หยุดเลยทุกคนเลย
โอ้ยทำไม inner ทุกคนดีขนาดเนี้ย
อืม in love ไง
โอ้ยดูแล้วมีความสุขนะ
อืมอืมมันมันไอ้นี่ด้วยเขามีมันมี
ดูแล้วมันยิ้มตามเนาะ
เออมันแบบ
มันมีเต้นด้วยมันมีรู้เออเราก็รู้แล้วว่าทำไมเขาผ่องกันได้ขนาดนี้เพราะแท่งไฟก็เรืองแสงด้วยไอ้แท่งไม้เนี่ย
เออแล้วชุดก็เหมาะอีก
ใช่มันเหมือนได้ได้รับพลังงานบวกบาง
เออ
ใช่
อย่างวิอันนี้เหมือนฉากในซีรีส์เลยนะที่แบบไฟส่องที่พระเอกแล้วพระเอกหน้าสว่างมากอะร้องเพลงให้นางเอกฟังอ่ะ
อืม อุ๊ย
แต่วันนี้พระเอกสี่คนวันเนี้ย
เอกสี่คนค่ะเลือกเอาเลยค่ะจะเป็นนางเอกของคนไหนว้ายจ้า
ใช่ ภาพรวมก็คือลงตัวมากแบบอะไรก็เอ้ยแอบไอ้นี่ว่ามันจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็ยังมีมีสองคนที่เขาแบบว่าไม่ได้มีพื้นฐานการร้องเพลงขนาดนั้น
อืมอืม
แต่ว่าวันนี้จึ้ง
อืมแต่วันนี้คือโชว์มันแบบเอ้ยมันดูสมบูรณ์อะเรียกว่าเขาประสบความสำเร็จนะ
ทุกคนเลย
อืมอืม
เพราะว่าเขาทำให้เรา happy ได้อะ
ใช่
จริง
ทุกคนเก่งมาก
เป็นโชว์ที่ที่ที่ร้องแล้วที่มันไม่น่าเบื่อ
ที่ ใช่อ่ะเริ่มกันที่คนแรกเลยจ้ะ Mingyu น่าจะฝึกไม่นานนะที่เขาจะร้องเพลงอู้ดีที่เป็นค่าจังตอนนั้น
เออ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 ที่ที่เออจำได้
เสื้อสีแดง
วันนี้มาในลุคหนุ่มแว่น
อุ้ยวันนี้เขาดี
หนุ่มแว่นเสื้อ
เรา
มาก
เขียว
มั่นใจมาก
ดูแบบอืมดูเป็นคนแบบอบอุ่นแล้วแบบวันนี้ทั้งร้องทั้งแรปเลยนะ
อืม
อืม
สองอย่างเลย
อืมอุ้ยซึ่งแรปเขาทำได้ดีมากเลยนะเมื่อกี้เออแบบ
แล้ว รู้สึกว่าเขาแบบเขาเขาทำให้คน enjoy ได้อะเขามีแบบจังหวะแบบการใส่หนักใส่เบาอะแล้วแบบรู้จังหวะที่ควรใส่ว่าใส่ตรงไหนแล้วแบบจังหวะ
ใช่ อืม อืมอืม
จริง
ตอนกล้อง pan แล้วหันมามองกล้องอะมึงมืออาชีพมากนะ
เออเออเออ feel แบบว่ากำลัง
ใช่
แบบหากล้องเจออะ
ร้องอยู่แล้วแบบมองกล้องอ่ะคือแบบ
เออ แบบชิวๆป้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้ววันนี้ลุคเขา
ที่เขา
chill จริงๆนะแบบว่า
อืม
อืม
หนุ่มแว่นอะ
เขาเขาไม่เล่นเลยอะ
อืม
จริง เขาใส่แว่นเองหรือเปล่าเนี่ยหรือยังไงทำไมมันหล่อขนาดนั้น
เออดูนี้ดูเป็นหนุ่มอบอุ่นมาก
เนอะ เหมาะกับทรงผมอีกเออมันเหมือนพระเอกเกาหลีเลยอะพระเอกซีรีส์เกาหลีอะ
จริงๆเขาหล่อนะแต่มันชอบแกล้งเขาทำให้เขาดูเป็นคนแบบว่าตลกอะมึง
อืม
อืม
ทั้งที่จริงๆเขาก็หล่อจะตายแต่ตอนซ้อมร้องเพลงเขาที่ที่เขาเสียงดังมาก
อันนั้นมันเป็น
ต้องปล่อยออกมาให้หมดไงมึง
เสียงเขาเสียงดังมากมึงทุกคนได้ยินในห้องนั้นอะจนแบบ
เออเออ
อ่า
เพื่อนก็บอกว่า Taerae ก็บอกว่าเออพี่แบบลดลดเสียงลงมาหน่อยสักครึ่งนึง
เออ
บอกว่าเวลาประสานเสียงมันจะได้เข้ากัน
อืม
ซึ่งวันนี้ก็ เขาพัฒนาขึ้นมากๆเพราะเขารู้จังหวะการใส่หนักเบา
อืม อืม
แล้วแบบรู้ทำให้คนแบบ enjoy ได้
ใช่
น้อง Woojin น้องก็อันนี้เหมือนก็เพิ่งจะฝึกได้ไม่นานนะเหมือนน้องก็
หรอ
แบบยังร้องเพลงเสียงไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แต่ว่าตอนร้องตอนซ้อมน้องเสียงเบามาก
อืม
แบบเหมือนน้องไม่มั่นใจด้วยแหละอืมแต่วันนี้ก็คือ
อืม วันนี้อันนี้เขาอันนี้นะถ้าถ้าบอกว่าเขาไม่มั่นใจคือกูไม่เชื่อนะ
เออ ใช่ก็ไม่รู้นะ กูมองไม่ออกหรอก
เออ
ก็ปกติอะ
เออจริง
แล้วก็มีความน่ารักความเป็นตัวของเขาแบบความเด็กๆอยู่อะ
อืม ใช่
แบบแบบความรักในแบบในในแบบของเขาอะ
อืมอืม เขาไม่ควรเป็นแมนใช่ไหมนะเป็นบอย
บอยยังเป็นบอยอยู่เลย ลูก
Boy in Love เหรอ
เออ
วันนี้น้องร้องดีเลย
อืม
น้องเก่ง
ใช่
คือฟังอะมันก็อาจจะรู้ ก็พอดูออกนะว่าเขาไม่ได้แบบเป็นคนแบบสายร้องขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ร้องในสไตล์แบบของเขาที่มันแบบเฮ้ยมันฟังแล้วมันแบบมันได้อะมันอินอะ
อืมอืม อืม อืม
อืม ถือว่าทำได้ดีเตอร์คุณ Taerae
อือหือ
อนาคต main vocal gen ห้า
ตอนที่เขาเปิดมาแล้วแสงมันส่องเขาแล้วเขายิ้มไม่หยุดแล้วเขาเปิดอ่ะ
อืมอืม
มันเป็นการเปิดที่ดีมากๆเลยอ่ะเพราะว่ายิ้มตั้งแต่เริ่มเลยอ่ะ
เออมันแบบดึง
อืมแล้วยิ้มแบบ
ดึงคนให้เข้าไปอ่ะ
อ่ะ
ยิ้มจนตามันอย่างนี้อยู่แล้วก็ยังร้องได้ปกติอ่ะ
อืมแล้วมันรักยิ้มอ่ะโอ๊ยมันเห็นแล้วมันใจมันละลายไงก็ไม่ต้องยิ้มบ่อย
อืม
อืม
ก็ได้
เอ้ยเป็นข้อดีของเขาอย่างหนึ่งเลยอ่ะ
แบบ
เขายิ้มไปร้องไปได้ดีมาก
เออแบบ เสน่ห์อ่ะเป็นเสน่ห์ที่แบบน่ารักอ่ะ ส่วนเสียงร้องก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเขาเก่งอยู่แล้วอะแม่
โอ้ยเรื่องนั้นไม่ต้องพูดแล้วมึง
ละมุนมากแบบ
มันหวานตุ้ม
แต่ตอนตอนจะใส่พลังก็คือใส่สุดเพราะมันเสียงสูง
อืม
อือหือ
อืม
ตอนแผ่วโอเสียงใสเลย
เฮ้ยตอนปิดจบแบบโอ๊ย
อืมอันนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยขนลุก
ขนลุกค่ะ
พ่อหนุ่มซีรีส์อะวันเนี้ย
แล้วเราก็กลับมายิ้มอีกอะงงเลยมันอะไรขนาดนั้น
in love เลยค่ะอ่ะนะคะ
อืม
มาแรงอันดับพุ่งจ้ะ
หรอ
ตอนนี้ติด top nine แล้ว
อืม
อืม
มาแรงมาแรงแม่เกา
แสดงว่า
คนเกาหลีชอบมึงเนี่ยอันนี้คือใช่อันนี้แบบเป็นไทยที่คนเกาหลีแบบเขาแบบ
รอยยิ้มนี้ทำ อ๋อเหรอ
เขาชอบอ่ะ
อืมอืมอุ้ยแล้วยิ่งยิ้ม
เออ
ร้องเพลงเพราะยิ้ม
อีกอืมก็เอาใจไปเลยสิ
ใช่
สวย
คะ
เออ ตลกด้วยนะเขาตลก
อืม แต่นี่เขาดูหวานหวานไปเลยอ่ะอันเนี้ย
น่ารัก
อืมวันนี้ดูแบบทุกคนดูละมุนอบอุ่นไปหมดอ่ะพี่
เออหวานหวานมีความอบอุ่นเออตุ้น
Dongyeol มึงวันนี้พี่ดีมากหล่อมากแล้วผมดำเข้ากับเขามากแบบ
วันนี้คือชายมาก
ไม่แล้วคือถ้าจำไม่ผิดคือเท่าที่กูจำได้เขาเป็นแรปเปอร์จ้ะ
อ๋อเหรอ
เขาเป็นแรปเปอร์
อืม
ก่อนหน้านี้คือเขาเหมือนแรปมาตลอดเลยนะ
แสดงว่าเขาหลากหลาย
อืม
แต่ตอนนี้คือร้องแล้วแบบร้องแบบเป็นเป็น main vocal คู่กับ Taerae อะเพราะเขาก็แบบ
อืม
อืม
เสียงสูงแบบ high note ด้วยกันสองคนน่ะ
เออ เอ้ยแสดงว่าทั้งเขาก็ได้ทั้งร้องทั้งแรปทั้งแรปเลยดิ
เออแสดงว่าเขาก็มีสองทางเลยได้ทั้งสองเลย
ใช่ จะไปทางไหนก็สุดแล้วแต่
เฮ้ยเขาจะเก่งไปไหมอะวันนี้เขาเขาดีมากแบบ
ใช่เพราะว่า
เขาผ่องแบบละมุนตุ้นมากกว่านี้แล้วตอนกล้องซูมแบบ
ไม่เคยเห็นเขาร้องอะเนาะ
มันจะหล่อไปไหมอะ
อืม
แต่ตกใจจริงๆไม่คิดว่าเขาจะแบบร้องขนาดนี้แล้วร้องจนแบบโอ้ยเส้นเลือดขึ้นนะแม่แบบ
เออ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 ใช่เมื่อกี้เห็นอยู่แบบโอ้โห
อิ่มอกอิ่มใจดูคลิปนี้จบก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆด้วยนะคะวันนี้พวกเราก็ลาไปก่อนเนาะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ